ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมาเป็นแนวทางให้ครับสำหรับคนที่ เอ่อเลี้ยงสัตว์นะครับ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับที่ไม่ใช่หมานะครับ ก็พวกแมวหรือว่าพวกกระรอกหรืออะไรก็ได้นะครับที่ ตัวน้อยๆนะครับเล็กๆนะครับ ก็เป็นแนวทางให้ครับเป็นการประหยัดนะครับสามารถทำเองได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็ผมก็เลี้ยงแมวอยู่สองตัวนะฮะ นะครับสองตัวเมื่อก่อนนี้มันก็เป็นกรงแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้คือกรงสมัยก่อนนะ กรงเล็กๆนะครับนี่ก็ซื้อมาก็เกือบพันแล้วนะครับ นะครับเนี่ยหกเจ็ดร้อยแล้วสองกรงนะครับสองตัวตัวละกรง เนี่ยนะครับเนี่ยที่พับเก็บไปละ ก็พอดีว่าเอออยากได้ พื้นที่ให้เขาเยอะๆหน่อยนะครับจะได้เออเดินเล่นได้เล่นกันได้นะครับแล้วก็ บ้านน่ะเห็นไหมฮะมันติดกับถนนใหญ่เห็นไหมครับบ้านมันก็ปล่อยไม่ได้ครับเราเพียงเป็นระบบปิดเนาะ ครับก็เป็นห่วงนะครับแล้ว เดี๋ยวจะโดนรถชนนะครับแล้วก็ทำกรงให้มันใหญ่นิดนึงนะครับเขาได้ไม่เครียด นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องรายละเอียดของกรงนิดนึงนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะทำตามนะครับ ก็ ความยาวของกรงนะครับหน้ากว้างนี่นะครับสองเมตรครึ่งนะครับนี่ประมาณสองเมตรครึ่ง นะครับ แล้วก็ ทางลึกนี่นะครับ ทางลึกเนี่ยหนึ่งเมตรนะครับทางลึกนี่หนึ่งเมตรนะครับ สูงนะครับทางสูง เมตรยี่สิบนะครับเพราะว่าจุดประสงค์ของผมก็คือผมต้องการให้มันครอบกับกรงเก่าได้นะครับเพราะว่ากรงเก่าเนี่ยมันสูงหนึ่งเมตรนะครับอ่าเก้าสิบเซนนะครับสูงเก้าสิบเซนมีล้อด้วยอะไรด้วยก็เกือบเกือบหนึ่งเมตร นะครับอันนี้คือเราต้องการให้มันสูงกว่านะครับ โอเคแล้วก็ล้อมด้วยตะข่ายสีเขียว ซึ่งหาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้าง เนี่ยนะครับเป็นตะข่ายสีเขียวๆนะครับเป็นตะข่ายเหล็กนะครับนะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ โอเค ก็อย่ามาบอกเรื่องราคากันนิดนึงนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับที่ผมซื้อมาเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับงบประมาณนะครับอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยบาทบวกลบโดยประมาณนะครับเพราะว่าแต่ละร้านเขาขายไม่เหมือนกันเนาะนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับได้กรงใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับเอ่อถ้าเราปรับเปลี่ยนนะครับจากท่อ พี วี ซี เนี่ยเราใช้เป็นท่อเหล็กแทนนะครับแล้วก็ใช้ตะข่ายที่มันใหญ่กว่านี้นิดนึงแล้วก็สามารถที่จะ เอ่อทำเป็นกรงสุนัขได้นะครับ โอเคนะครับก็เพิ่มงบประมาณมานิดหน่อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดใครจะทำตามก็เดี๋ยวจดไว้ได้เลยนะครับ ท่อที่เป็น สองจุดห้า เมตรทางยาวนี่นะครับใช้ทั้งหมดสี่เส้นนะครับสี่ท่อ นะครับนะ ทางสูงนี่นะครับเมตรยี่สิบเนี่ยทางสูงนี่นะครับ ใช้ทั้งหมดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใช้สิบนะครับ ตัดมาทั้งหมดสิบท่อนนะครับ แล้วก็ท่อนที่เป็นหนึ่งเมตรนี่นะครับหนึ่งเมตรนะครับ ก็ใช้หนึ่งสองนะครับ สามสี่ ห้าหก นะครับใช้ทั้งหมดหกท่อนนะครับนะ โอเค นะครับข้อต่อสามทางงอนะครับสามทางที่เป็นงอแบบงออย่างนี้นะครับนะจะต้องงอนะครับ งออย่างนี้นะครับ นะครับใช้ทั้งหมดแปดตัวนะครับแปดตัวนะ ข้อต่อเป็นข้อต่อตรงนะครับเป็นสามทางตรงนะครับ ใช้ทั้งหมดนะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดตัว นะครับเพราะว่า อันเนี้ย หนึ่งสองใช่ไหมครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกมันต้องเป็นคู่ๆนะครับเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ ใช้สิบสี่ตัวใช้สิบสี่ตัวโอเค สิบสี่ตัวนะครับสิบสี่ตัว โอเคนะครับ ใช้สิบสี่ตัวนะครับ แล้วก็ ตะแกรงนะครับตะแกรงนี้นะครับตะแกรงที่เรากันเนี่ยนะครับถ้าเป็นไซส์ที่ผมทำอยู่เนี่ยไซส์เนี้ยนะครับ ถ้าเอา safe safe เลยเผื่อเผื่อเผื่อขาดหรือว่าเผื่อผิดพลาดนะครับก็ใช้ทั้งหมดสิบเจ็ดเมตรนะครับ อ่าแต่ว่าเอาจริงอ่ะสิบหกเมตรก็พอแล้วนะครับแต่ว่าผมซื้อมาสิบเจ็ดเมตรนะครับเพื่อเผื่อ มีปัญหานะครับจะได้มีสำรองไว้นะครับก็ ประมาณสิบเจ็ดเมตรนะครับ นะเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับก็ที่ผมซื้อถ้าเป็นตะแกรงแบบนี้ เมตรหนึ่ง เอ่อเมตรละสี่สิบ สี่สิบบาทนะครับเมตรละสี่สิบบาทแต่ว่าถ้าเป็นตะแกรงที่ที่ไม่ได้หุ้มสีเขียวแบบนี้จะถูกกว่าจะถูกกว่านี้นะครับเมตรละยี่สิบห้าบาทก็มีนะครับเมตรละสามสิบบาทก็มีนะครับแต่ผมอยากได้ที่มันมีหุ้มแบบนี้เพราะว่ามันกันสนิมได้ส่วนหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะมีสกรูน็อตพวกนี้นะครับยิง เพื่อบล็อกไม่ให้มันคลายตัวนะครับไม่ไม่ไม่ใช่กาวนะครับหรือใครจะใช้กาวก็ได้นะครับใช้กาวก็ได้ไม่ใช่กาวก็ได้แต่ผมเผื่ออนาคตเผื่อขยับขยายหรือตัดย่ออะไรเงี้ยเราก็ ง่ายกว่านะครับถ้าเป็นกาวมันแกะยากนะครับโอเคเนาะ นะครับ ก็วิธีการทำก็พอเราตัดมาได้ท่อเสร็จปุ๊บนะครับ เราตัดท่อยาวเสร็จปุ๊บไอ้ท่อที่เป็นรอยต่อเงี้ยเราตัดทีหลังนะครับตัดแล้วใส่ ข้อต่อ เนี่ยตัดแล้วใส่ข้อต่อ ตัดแล้วใส่ข้อต่อ ส่วนความยาวเนี่ยก็ตัดให้วัดให้มันเท่าๆกันนะครับสี่ สามช่วงเนี่ยให้มันความยาวมันเท่ากันนะครับ แล้วเราก็ใส่ข้อต่อ คือสาเหตุที่ผมตัดมาแบบนี้เพราะว่าเวลาที่เราใส่ข้อต่อมันจะตรงกันเป๊ะเลย พอเราตัดได้ข้อต่ออันนี้ปุ๊บเราก็วัดอันนู้นแล้วตัดแล้วก็ใส่ เนี่ยตัดตัดตัดเท่ากันมันจะเท่ากันเองครับ แต่ถ้าเกิดเราไปตัดเป็นท่อนๆเลยบางทีมันมันมีพลาดได้นะครับบางทีมันเหลื่อมกันได้เนาะ ครับตัดเป็นท่อยาวกว่าแล้วก็มาตัดจะง่ายกว่าเอาง่ายไว้ก่อนนะครับโอเค แล้วก็พอเราได้ท่อเสร็จปุ๊บเราได้ตัดเป็นโครงเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ยิงน็อตยึดเลย นะครับ ยิงสกรูยึดเข้าไปเพื่อความ แน่นหนานะครับ ไม่คลายตัวนะครับ ใช้อะไรตอกลงไปนิดนึงนะครับ หรือว่าให้มันแน่นหน่อยนะครับ แล้วก็เอาตะข่ายเขียวล้อมข้างล่างก่อน วิธีการคือผมจะล้อมล่างให้รอบก่อน นะครับ แล้วก็ยึดด้วย cable tie นิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยว cable tie ก่อน แล้วก็เอาลวดลง นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ เอา cable tie รัดเพื่อให้มันอยู่ทรงก่อนนะครับ แล้วก็ลวดลง เมื่อได้ความสูงแล้วมันก็จะเหลือความสูงข้างบน เพราะว่าตัวตัว ตะแกรงเนี่ยมันสูงแค่เก้าสิบเซน นะครับ มันมันไม่มีสูงกว่านี้ ถ้าเป็นสูงกว่านี้มันก็มีครับ แต่มันจะเป็น แบบตะข่ายใหญ่ครับ ที่เอาไว้ทำเป็นกรงหมา นะครับ มันจะมันจะสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซน นะครับหนึ่งร้อยสามสิบเซนอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ คือเรา หนึ่งก็คือมันแพงครับสองคือมันมันเกินไป ราคามันจะมันจะอัพขึ้นไปเยอะนะครับ เพราะมันแพง เนาะเราต้องการแค่แมวตัวเล็กๆเองนะครับ ก็ใช้แบบนี้ก็พอทำเสร็จปุ๊บเราก็เอา เนี่ย ทางกว้างเนี่ยนะครับ พอเราทำข้างล่างเสร็จใช่ไหมครับเราทางกว้าง ขึ้นอย่างนี้เลย ขึ้นอย่างนี้เลย อ่าเดี๋ยวแป๊บนะครับ เนี่ย ทำขึ้นอย่างนี้เลยครับพาดไปเลย พาดปื๊ด ไปฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็กะให้มันทับลงไปสักสองช่องแล้วก็ตัด นะครับ นะพอตัดเสร็จแล้วก็เย็บ เย็บด้วยลวด เอาลวดเย็บยาวเลยก็ใช้ทั้งหมดนะครับที่ผมทำถ้าขนาดกรงนี้นะครับหนึ่ง สองสามครับใช้สามท่อน นะครับก็ตัด แล้วก็ตัดนะครับโอเค แล้วก็ยึดติด ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ พอเรา ยึด ตัวตะข่ายเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นรูปร่างนี้แล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่อนกลางนี่ต้องมีนะครับคานกลางนะ นะครับต้องมีคานตัวนี้เพราะว่าเวลาที่เราดึงตะข่ายตึงๆครับมันจะทำให้แอ่น มันจะโคดเข้าข้างในนะครับเพราะแรงดึงเยอะเราต้องเอาตัวนี้มาค้ำไว้ เพื่อ เชื่อต้านแรงดึงมันนะครับส่วนประตูทำยังไงนะครับประตูอันนี้คือผมทำแบบชั่วคราวก่อนนะครับ ประตูคือจะทำด้านนู้นก็ได้นะครับด้านนี้ก็ได้แต่ผมว่าทำด้านนี้มันจะง่ายนิดนึง พอเราล้อมเสร็จปุ๊บเราก็ตัดตะข่าย เวลาตัดใช้กรรไกรธรรมดาก็ได้นะครับกรรไกรใหญ่ๆนะกรรไกรใหญ่ๆนิดนึง ตัดลงมาถึงข้างล่างเลย เนี่ยผมตัดมาหมดเลย แล้วก็พับเก็บข้างในให้เรียบร้อยมันก็จะเป็นรูใช่ไหมฮะ แล้วตัวเนี้ยต้นท่อ พี วี ซี ที่เหลือเนี่ยที่เหลือจากที่เราตัด ไปแล้วนะครับก็เอามาทำต่อ สังเกตว่ามันมีรอยต่อผมใช้ข้อต่อตรงเนี่ย แล้วก็ทำเป็นเอาตัวโค้งมา ต่อให้เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมนะครับให้มันคุม ตัวประตูนี้ได้นะครับแล้วก็ จริงๆเลยเราก็ใช้กรก็ได้ครับเนี่ยใช้กรยาวๆยิงนี่ติด ดึงขึ้นดึงลงข้างล่างข้างบนนะครับเวลายึดต้องยึดข้างบนข้างล่างนะครับเนี่ย ใช้กรได้นะครับแต่ว่า ผมใช้ตัวนี้ไปก่อนชั่วคราว ตะขอนะครับเป็นสายแล้วก็ตะขอชั่วคราวไปก่อน นะครับมันก็ เนี่ยประมาณนี้นะครับก็ไม่ออกนะ ออกไปได้หรอครับ ก็ไม่เห็นเขาน้องเขาจะออกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วผมก็เดี๋ยวจะทำให้มันแน่นหนานิดนิดนึงนะครับนี่เพิ่งทำเสร็จเมื่อวานนะครับยังไม่เก็บรายละเอียด นะครับแล้วก็พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็ ยิงบานพับ นะครับบนล่าง นะครับก็ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมนะครับด้านบนนี้นะครับด้านบนนี้ต้องเย็บเนาะเอ่อเอาลวดเย็บด้วยนะครับ นะครับเนี่ยเอาลวดนะยึดมันด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันเปิดได้นะครับเปิดได้เดี๋ยวน้องเขาออกได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนี่ย พวกรอยต่อต่างๆเนี่ยที่เราต่อไว้เนี่ย เอาลวด นะครับทำการยึดให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่สนใจก็สามารถ ลดหรือเพิ่มขนาดได้นะครับแต่ว่าคร่าวๆก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่าเอ่ออย่างหนึ่งเมตรคุณจะทำให้ใหญ่กว่าเอาคุณก็ทำให้มันยาวขึ้นแต่จำนวนท่อนก็ประมาณที่ผมบอกก็ได้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรงมันยาวกว่านี้ไอ้คานเนี้ย คานกันที่มันคดเนี่ยคุณก็ต้องมีเพิ่มนะครับ สองอันสามอันคุณก็ต้องเพิ่มคานตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเคครับก็น่าจะเท่านี้ครับก็เป็นแนวทางครับสำหรับคนที่อยากจะ มีกรงแมวกรงสัตว์เล็กๆนะครับก็ใช้ท่อ พี วี ซี ผมว่ามันถูกดี นะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมใช้งบอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทไม่ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ก็ได้กรงใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ อ่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรงที่มันต้องแน่นหนากว่านี้นิดนึงอ่ะก็อาจจะเพิ่มงบมานิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวท่อมันเป็นท่อเหล็กนะครับก็จะแพงกว่านะครับแต่ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับท่อเหล็กเนี่ยเราก็สามารถ ออกติดได้เลย นะครับหรือไม่อย่างนั้นก็ก็ ใช้น็อตยิงก็ได้นะครับมันจะมีเหล็กฉากใช้เหล็กฉากแล้วก็คุณก็ยิงน็อตได้เหมือนกันครับหลักการคล้ายๆกัน โอเคครับน่าจะเป็นแนวทางได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ช่วยประหยัดเงินก็จะมาบอกกล่าวกันเหมือนเดิมนะครับแบ่งปันกันครับวันนี้ได้เท่านี้สวัสดีครับ